ค่ะก็เริ่มจากตัวด้านฝากระโปรงเรานะคะ ตัวนี้ก็เราเปลี่ยนเป็นฝากระโปรงแบบคาร์บอนนะคะ อันนี้ก็ จะออกเป็นสไตล์สปอร์ตนะคะ เสริมให้รถได้ดูดุดันขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยเดิมที่นะคะ มันก็จะเป็นด้านหน้าของตัว Leader เนาะแต่อันนี้เราก็จะแปลงเป็นในส่วนของตัว GR นะคะ ตัวนี้ก็จะเสริมเข้าไปนะคะ ที่เป็นแบบ GR เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวครอบไฟตรงนี้นะคะ มีในส่วนของตัวเขี้ยวนะคะ เขี้ยว เขี้ยวเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะว่าจะเอาเป็นสีขาวสีดำนะคะ หรือว่าตามสีรถที่เราออกรถไปนะคะ เราอยากได้เป็นสีไหนก็แจ้งได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านชายด้านล่างนะคะ อันนี้คือเราทำสีนะคะ เป็นสีดำเงานะ ก็สำหรับหน้ารถนะคะ ก็เราแปลงนะคะ แปลงเป็นตัว GR นะคะเปลี่ยนฝากระโปรงนะคะ แต่สำหรับตัวไฟหน้านะคะ ไฟหน้ายังคงเป็นไฟเดิมอยู่นะ เป็นแบบ แอล อี ดี by beam นะคะ ตัวนี้ก็ ช่วยเพิ่มความส่องสว่างนะคะ ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะจะมาพร้อมกับระบบนะคะ เป็นสัญญาณกะระยะนะคะ เตือนแจ้งเตือนด้านหน้าด้วยก็จะมาในตำแหน่งของตัวด้านที่เป็นครอบไฟตัดหมอกนะคะ ทั้งสองฝั่งนะ คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านข้างกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าด้านข้างเนี่ยเรา แต่งอะไรเข้าไปบ้างนะคะสำหรับตัว FORTUNER นะคะ Leader ตัว G คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวล้อนะคะ ล้อเนี่ยจริงๆเดิมแล้วเนี่ยล้อก็จะมาเป็นขอบ สิบแปด นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราเปลี่ยนเป็น ขนาดนะคะ เปลี่ยนเป็นยางเนาะ ยางของเราจะเปลี่ยนเป็นตัวยางของโตโยนะคะ เป็นแบบยาง อาร์ ที นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกที่สายลุยหน่อยนะสำหรับยางในรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับบันไดข้างนะคะ ก็บันไดข้างยังคงเป็นบันไดแบบเดิมอยู่นะ ก็คือเป็นวัสดุสีดำเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว กระจกมองข้างนะคะ เรามาดูที่กระจกมองข้างนะ กระจกมองข้างเราเนี่ยจะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็เป็นการปรับพับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นี่เราทำเป็นตัวสีดำนะ เสริมด้วยตัวทำหลังคาดำนะคะ อันนี้เราทำหลังคาดำนะคะ หลังคาเนี่ยเราทำได้สองแบบนะ คือเราทำเอ่อเป็นทำสีเลยนะคะ เป็นสีดำหรือจะเป็นแรปก็ได้นะคะ อันนี้คือลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะคะ ให้เราทำแบบไหนเนาะ แล้วก็ส่วนครอบมือจับตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นสีดำนะ จากเดิมมันเป็นโครเมียมนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ โอเคสำหรับด้านหลังนะคะ ไฟนะคะ ไฟท้ายก็จะมาเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ ตัวนี้ก็เส้นสายของไฟนะคะ ก็จะเป็นเส้นเรียงยาวแบบนี้นะคะ สวยงามเด่นชัดเลยนะคะ หลังคาสปอยเลอร์นะคะ สปอยเลอร์เราก็ทำเป็นสีดำนะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเราเเป็นเป็นทำหลังคาสีดำนะคะ สปอยเลอร์เราก็ทำเป็นดำเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายเราก็ทำเป็นสีดำเงานะ อันนี้ก็คือท้ายนี่ก็จะเป็นแบบสไตล์ของ GR เลยนะคะ เป็นท้ายแบบ GR นะ แล้วก็มากับความปลอดภัยของเขาก็คือเป็นสัญญาณกะระยะถอยหลังนะ สี่ จุดเลยนะคะ ตัวนี้ โอเค ในส่วนของตัว FORTUNER นะคะ Leader ตัว G นี้นะ ตัวเปิดท้ายเนี่ยเรายังคงเป็นเปิดแบบเป็นเปิดแบบธรรมดาอยู่นะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะติดตั้งระบบไฟฟ้าเข้าไปได้นะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งได้นะว่าอยากให้ให้เราทำเป็นเปลี่ยนอะไรเข้าไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้านะคะ หรือว่าเป็นการเปิดปิดไฟเปิดปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าก็คือสามารถติดตั้งได้นะคะ ในรุ่นของตัวนี้นะ